สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 6 ล้อดัมติดเครนเข้าใหม่ครับ 2 in 1 ครับ เป็น 6 ล้อดัมยี่ห้อฮีโน่รุ่น FB 120 แรงม้า รถจดทะเบียนปี 2548 ครับ เครื่องเป็นเครื่อง WO4D 120 แรงม้า รุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับ ภายในอุปกรณ์ครบสมบูรณ์ ระบบแอร์มีครับ ดัมเป็นดัมบรรทุก 5 คิวครับ เครน UNIC 3 ตัน 3 ท่อน 2 ชักครับ ช่วงล่างดี ยางสวยทั้ง 6 เส้นครับ รถขับใช้งานปกติเอกสารเล่มทะเบียนพร้อม หากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก 6 ล้อดัมติดเครนไว้ใช้งานราคาเบาๆ คันนี้ขายในราคาเพียง 325,000 บาท 325,000 บาท หากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ครับ